ก็งั้นก็ record ไปเรื่อย
เออเดินเลยนะ
เออ
ๆครับไปเลยครับ
อืม อ้าว
เรา
ค่ะ
เว้าประวัติให้แม่ แม่ให้ฟัง คือแม่เว้าให้ฟังบางหันนี่นะ
โอ้ แม่ ก่อนมันมีเหตุผลก่อนแม่สิได้มาเฮ็ดอินทรีย์นี่คือ พ่อป่วยค่ะ พ่อป่วย
พ่อเดือน แม่เป็นคนอยู่นี่บ่ครับเป็นคนน้ำยืน
แม่เป็นคน ตำบลบุเปือยนี่แหละค่ะ พื้นถิ่นอยู่นี่ค่ะแต่พ่อแม่นั่น มาจากกันทรลักษ์ค่ะ ย้ายมาอยู่นี่
แต่เกิดอยู่นี่เนาะ
แต่แม่เป็นคนเกิดอยู่นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พ่อ พ่อกับแม่เป็น เพศหยังครับชาวนาเป็น
เป็นอาชีพเกษตรกรรมค่ะ พ่อคนอำเภอเดชแม่กันทรลักษ์ แต่ว่าแม่เกิดอยู่ตำบลบุเปือยนี่แหละ ค่ะ บัดนี้ เฮ็ดอาชีพเกษตรกรมากกะเฮ็ดคือหมู่นั่นล่ะค่ะ ก็ไปกู้เงินธ.ก.ส.มาเฮ็ด แล้วก็ไปซื้อสารเคมีมาฉีด เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันก็เกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ พ่อป่วย พ่อแพ้ยาฆ่าหญ้าค่ะ ที่หมอบอกว่าพ่อเป็นมะเร็งที่จริงมันบ่แม่น พ่อแพ้ยาฆ่าหญ้า เพราะว่าแม่เป็นคน รู้เลยพอมื้อนั้นพ่อไปจ้างคนมาฉีดยา แล้วก็ มาตรวจงานนั่นนะ ตรวจงานก็เทื่อสิย่างไปรอบสวนมันก็ใช้เวลาโดนเนาะ กลับมาแล้วก็ป่วยเลย เขาไปนอนโรงพยาบาลเลย อยู่ได้5 เดือนพ่อก็เสียชีวิต หมอบอกว่าพ่อเป็นมะเร็งที่จริงแม่รู้อยู่ว่าพ่อแพ้สารเคมี อันนี้แม่ก็ตัดสินใจเลิกบ่เฮ็ด บ่ใส่สารเคมีหยังเลยบัดนะ ที่จริงแม่ก็ได้ทุนเดิมมาคือเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายนะ มันบ่เหลือ ต้นทุนมันสูง อีกอย่างหนึ่งนี่ล่ะต้นทุนสูง ค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าหญ้าค่าแรงงานอิหยังแพงเบิด มันเป็นเหมือนภาพลวงตานะ แม่ก็เลยเลิก หันมาเฮ็ดไม้ปลูกไม้ผสมประสานแล้วก็ บ่ใส่ปุ๋ย เลิกใส่ปุ๋ยมาแต่พ.ศ. 2558ค่ะ เลิกเลยบ่ใส่ ปุ๋ยก็บ่ใส่ยาฆ่าหญ้าก็บ่ใส่สารเคมีทุกอย่างเลิก บัดนี้ เลิกม่วนนี้ ก็ต้องบ่ต้องไปกู้ธ.ก.ส.ก็จั่งสิอยู่ได้นะ แม่ก็เลิกบ่ไปยืมเงินธ.ก.ส.มาลงทุน ได้แค่ใดก็เอาจ้ะ อยู่
คือแต่กี้คือจังว่าขายได้บักหลายหนึ่งเลยเฮ็ดพืชเศรษฐกิจ
ค่ะ แม่น มันเหมือนภาพลวงตาเพราะว่าต้นทุนเราสูง ขายได้ก็เอาไปใช้หนี้เอาไปใช้ค่าปุ๋ยค่ายาค่าหญ้า บวกลบคูณหารออกแล้วก็มีค่าเป็นศูนย์นะ ดูเหมือนว่าเฮ้เฮ็ดไปเฮ็ดหยังน้อ เฮ็ดพอได้เฒ่าแม่ว่าจั่งซี้ แม่คิดจั่งซี้นะ เพราะว่ามันบ่เกิดประโยชน์ เฮ็ดแล้วก็ เอาไปเพราะว่ากู้เขามาเฮ็ดไง กู้เขามาลงทุนบัดนี้พอสิ้นปี รายได้เกษตรกรมัน รายได้ต่อปีมันบ่มีรายวันรายเดือนนะ รายปีรายเดียวนี่มันบ่คุ้ม บัดนี้ค่าครองชีพเราก็ต้องจ่ายทุกมื้อ แม่ก็เลยเลือกเฮ็ด พืชเชิงเดี่ยว หันมาเฮ็ดแค่ เอาเริ่มที่แรกนั้นเอาแค่พอได้กินก่อน ปลูกพืชทุกชนิดที่รวมกันอยู่ใน12ไร่นี่ เอาแค่ได้กินซะก่อน เหลือจากหั้นแล้วจั่งจะขายนั่นนะคิดว่าจั่งซั้นเพราะว่า แม่ก็บ่มีหนี้ที่ต้องไปใช้อยู่ธ.ก.ส.อิหยังประมาณนี้นะ แต่ได้แค่ใดเราก็เอาจั่งซี้นะขอแต่ว่าให้สุขภาพเราดีขึ้น แม่ก็เลยเลิกใช้สารเคมีก็หันมาเฮ็ดอินทรีย์ก็ค่อยได้ขายไปพอ หน่วยงานของคุณนุชเข้ามานี่ล่ะสื่อสร้างสุขนี่ หาตลาดให้อยู่ โรงบาลแม่ก็เลยได้ไปขายอยู่หั้น ก็พอได้อยู่ค่ะ สินค้าทุกตัวก็ขายได้ พยาบาลเขาก็ชอบแต่ว่าคนป่วยก็ มาซื้อคือกันค่ะ แม่ก็ไปขายทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสอาทิตย์ละ2มื้อ มื้อว่างเราก็มาเฮ็ดงาน อยู่บ้าน ก็โอเคอยู่ค่ะ
พื้นที่ไอ้น้ำยืนนี่เขาเฮ็ดเกษตรเชิงเดี่ยวเข้มข้นแรงเนาะแม่เนาะแต่กี้แม่เฮ็ดอิหยังแหน่ที่ว่าเชิงเดี่ยวเชิงเดี่ยวนี่
แม่นค่ะแม่น แต่ก่อน แม่ปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพด ปลูกอยู่จั่งซั้นล่ะจน
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
แม่นจนดินป่วยแม่นยางพารา
ยางพารา
ยางพารานี่ก็เป็นเคมีคือกัน เพราะว่าหนึ่ง อันใช้ น้ำกรดไปหยอดคนแล้วก็มันก็เข้าปอดเรา ขาดการพักผ่อน เพราะว่าเฮ็ดเวียกกลางคืนไง อันนี้เข้าไปในป่ายางน่ะมันกลางคืนมันจะคาย อากาศคาร์บอนออกมา มันก็เราก็ได้รับอากาศบ่ดีปานใด จั่งซี้นะ บัดนี้เดี๋ยวนี้นี่ยางก็ยังอยู่แต่ว่า แม่เน้นขายน้ำที่บ่ใช้สารเคมีเลย อัน ใส่ฝุ่นให้บ่ใส่ ปุ๋ย ใส่ขี้งัวขี้ไก่ <laughs> ได้เท่าใดก็เอานั่นนะ บัดนี้ต้นยางเราก็แข็งแรงเดะ เพราะว่าเพิ่นบ่แพ้สารเคมี เราก็บ่ต้องไปอยากได้ผลหลายแรงเกินนั่นนะเพราะว่า คือเราไปใช้สารเคมีนี่เราอยากได้หลายเราก็ ซื้อเขามาเฮ็ด ซื้อปุ๋ยมาใส่ให้มันได้แม่นบ่ขายได้เราก็ไปให้ค่าปุ๋ย เราก็บ่ได้คือเก่าจั่งซี้นะ มีค่าเหมือนก็ได้มาแล้วก็ผ่านไปจั่งซี้นะ แม่คิดจั่งซี้แม่ก็เลยบ่ใส่ ได้ส่ำใดก็อยู่ก็เอาส่ำนั้นค่ะ
พอได้อยู่เนาะ ไมค์เขาดี อัน แล้วปลูกอิหยังแหน่ครับที่เฮ็ดอินทรีย์นี่คือ
โอ้ดินทรีย์นี่
อิหยังแหน่
แม่มีสามแปลงอะมีหยังแหน่
อิหยังแหน่
ค่ะมี แม่จะมีกล้วยแล้วก็มีข้าว แล้วก็หลังบ้านนี่คือพืชทุกชนิดรวมกันมีหลายอย่างแรงบักขามมี บักเงาะ มีอั่นบักมี่ บักไฟ แล้วก็อะโวคาโด พริกไทยแหน่เล็กน้อยแล้วก็ มะขามป้อมเฮ็ดเป็นสมุนไพรนะ มีรวมๆกันอยู่หั้นประมาณ10 13ชนิดมีไพลมีขมิ้น มีกระชายที่พืชตระกูลหัว แล้วก็ ขอบข้างนั้นแม่จะเอากอยไปลง พวกเป็นหัวมันหัวกอยนะ เอาไว้ถ้ากินหน้าแล้ง ค่ะ
ได้ขายอยู่บ่ครับที่เว้ามานี่ได้ขายหรือว่าเฮ็ดกินเองทำเอง
โอ้ กินก่อนค่ะกินแล้วก็แจกชุมชนเหลือหั้นแม่ก็ขาย ค่ะ แบ่งปันที่เขารู้ว่าขมิ้นเรานี่มันแก้กระเพาะเขาก็มาขอบางคนก็มาซื้อ ค่ะเพราะว่าแม่เฮ็ดขมิ้น อัดแคปซูล กับกระชายอัดแคปซูลแล้วก็ ชาหญ้าหวาน สำหรับพวกรักสุขภาพ แต่เรื่องสมุนไพรนี่มันละเอียดอ่อน แม่ก็จะให้กินแต่เฉพาะที่ผู้ใดรู้ว่ามันถูก แม่จะบ่เน้นเรื่องประชาสัมพันธ์นะ เอาแค่ให้กิน พอเราอยู่ได้หมู่ก็กินได้จั่งซี้นะ
ขายกล้วยเป็นกล้วยนี่ขายเป็นหวีก่อนบ่ก่อนสิมาเฮ็ดเป็นจั่งซี้จั่งใดเรื่องกล้วยนี่
แม่นค่ะ แม่น แม่ปลูกกล้วยพ.ศ. 3553ปีหนึ่ง8 เดือนมันก็ออกเครือเนาะกล้วย แม่ก็บ่ทันมีโดมตาก <laughs> ขาย บางทีมันก็ล้นตลาดบางทีมันก็ถูก แม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มาเฮ็ดโดมตากดีบ่ ก็เลยให้ลูกเฮ็ดโดมตากให้ปีที่สองจั่งได้เฮ็ด ก็ขายกล้วยไปอยู่ปีหนึ่ง แม่ก็มาเฮ็ดโดมบัดนี้ เฮ็ดโดมตากก็ลองผิดลองถูกอยู่ประมาณ 7-8 เดือนจั่งได้ผลนะ ก็เดี๋ยวนี้ก็คือ รู้สูตรแล้วล่ะค่ะสูตรเฮ็ดเองนี่ค่ะ
ไผมาสอนหรือว่าเฮ็ดเองหรือ
ค่ะ
วิธีการเฮ็ด
วิธีการนี่
ไผมาสอน
กล้วยนี่ต้อง120วันเลยค่ะ อายุของกล้วยน่ะ จั่งค่อยตัดแล้วก็เอามาบ่ม บ่มบ่ต้องใช้ถ่านแก๊สบ่ต้องใช้ อันที่แนวที่เร่งให้มันสุกนะบ่มธรรมชาติ พอเอามาตัดแล้วก็ ล้างหน่วยกล้วยออกซะก่อนเพราะเวลาเราปอกมันจั่งบ่ติดฝุ่นนะ ล้างตั้งแต่ตอนมันเป็นดิบๆพี้ แล้วก็ เอาหมาดไว้ใส่ลมไว้ ประมาณมื้อหนึ่งให้มันถูกลมอยู่ก่อน หลังจากนั้นก็เอาลงใส่ เข่งใส่ในลังนะค่ะเอาลงใส่ลังแล้วก็คลุม ให้มิดชิด ได้5 มื้อมันก็สุก ถ้าเราบ่มปกติ บัดนี้ก็เอามาปอก เข้าโดมตาก ตากได้3 มื้อ ถ้าบ่ยากเวียกก็คือ3 มื้อ2 มื้อแหม ถ้ายากเวียกก็3 มื้อแล้วเอามาทับค่ะ ทับแล้วก็เอาเข้าไปตากใหม่ ต้องเก็บทุกวันเด้ค่ะ ต้องเก็บทุกวัน เก็บใส่ถุงมัดบ่ให้อากาศเข้า มันจั่งหอม แล้วก็น้ำตาลจากหน่วยกล้วยมันจะคายออกมาเรียงกัน มันก็จะหวานเสมอทุกหน่วย บัดนี้ พอแสงบ่ทันออกก็เอา ออกตากอีก ตากก่อนแสงออกนั่นนะค่ะเพราะว่าโดมมันร้อนแรง แดดอ่อนมาก็เก็บเข้าเอาเข้าถังไว้ปิดไว้อีกคือเก่า เฮ็ดจั่งซั้นอยู่ประมาณ5 มื้อ ถ้าแดดบ่ดีก็6 มื้อ บัดนี้แม่ลองเอามาเก็บไว้เบิ่งว่า มันจะอยู่รสชาติดีอยู่นี่ประมาณ6 เดือน 6-7 เดือนค่ะบ่มีเสีย ถ้าเราตากให้มันแห้งเพราะว่า น้ำตาลอยู่ในหน่วยกล้วยมันจะทำหน้าที่เลี้ยงเจ้าของไว้นะคะ บ่ได้ใส่ น้ำตาลบ่ได้ใส่หยังบ่ได้ใส่น้ำผึ้ง เอาธรรมชาติเลยค่ะ เกลือก็บ่ใส่ แล้วก็บัดนี้ก็มาแพ็กลงกล่องได้ค่ะ
เป็นหยังจั่งบ่ใส่
คือแม่ว่าเอาไปใส่มันก็กล้วยมันก็หวานอยู่แล้ว ผู้ที่เขาใส่นั่นคือเขาเอากล้วยอายุที่มันบ่ถึง120 วันมาตาก พอไปซิมเบิ่งว่ากล้วยเจ้าของบ่หวานก็ต้องเอาอย่างอื่นมาแช่แม่นบ่ เราต้องเฮ็ดให้กล้วยเราแก่เต็มที่ แล้วบัดนี้ กล้วยนี่ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีนี่มันจะแข็ง เวลามันสุกมันบ่นุ่ม ค่ะเพราะว่าสารเคมีไปเร่งให้มันแก่ มันบ่แก่เองโดยธรรมชาตินะคะ เหตุผลมันอยู่หม้องหั้นล่ะหม้องที่บ่ใส่สารเคมี ค่ะ กล้วยมันก็เลยรสชาติแตกต่างกับจากของหมู่นะคะ
ตั้งแต่ตัดกล้วยจนฮอดลงกล่องนี่ประมาณจักมื้อเฉลี่ย
อ๋อ บ่มก็5 มื้อล่ะค่ะ
ตากอีก5 มื้อ
ตากอีก5 มื้อ
10 10
<laughs> 10 12 มื้อซะค่ะ เฉลี่ยซะมื้อมันบ่มีแดด ประมาณนี้แหละสิได้ลงกล่องค่ะ
คันความรู้ในการเฮ็ดนี่แม่มีอยู่แล้วหรือว่าไผมาสอนหรือว่าไปเบิ่ง
อ๋อ
ความในการเฮ็ดกล้วย
แม่ ก็มีต้นทุนอยู่เฮ็ดอยู่แต่ใดแล้วล่ะแต่ว่าก็มันก็ผิดๆถูกๆแม่ก็เลยเบิ่ง YouTube อยู่ค่ะเอามาค่ะ เอามาปรับเปลี่ยนใช้กับ อั่นความคิดเดิมๆแต่กี้นั่นล่ะค่ะ ก็โอเคอยู่ แต่ของหมู่นั่นเขาแช่ น้ำเชื่อมค่ะ แม่ว่าแช่น้ำเชื่อมนั้น ถ้าเป็นกล้วยแม่นี่มันจะหวานเกินเพราะว่า กล้วยมันแก่อยู่แล้ว เราบ่ต้องใส่ก็ได้
ตอนเฮ็ดอินทรีย์กับบ่ได้เฮ็ดอินทรีย์นี่ มันแตกต่างกันจั่งใด
ตอนบ่เฮ็ดอินทรีย์นั่นคือเวลามันรีบร้อนแล้วค่ะเพราะว่าหาเงินใช้หนี้ไง <laughs> ตื่นมาก็ไปหาจ้างคนงานมาเฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดยางเฮ็ดมัน เจ้าของเฮ็ดบ่แล้วก็ไปจ้างหมู่ลงทุนแม่นบ่ หากับข้าวให้คนงานแต่ละมื้อ คือเป็นการรีบร้อนแรง แล้วก็บ่มีเวลา ว่างจั่งซี้นะ หาเงินใช้หนี้ว่าซั้นแหมหาให้มันได้ ตามเป้า พอเลิกจาก เฮ็ด พืชเชิงเดี่ยวหันมาเฮ็ดจั่ง เป็นอินทรีย์นี่ แม่จะทำงานมื้อละ3 ชั่วโมง ค่ะ คือเฮ็ดแต่ดึกแดดบ่ทันออก
สูตรเดียวกัน
ค่ะ แดดออกแม่ก็เข้าครัวล่ะก็เฮ็ดเวียกอยู่ร่มค่ะ ก็บ่ได้ไปจ้างแรงงานเลยค่ะ อยู่ได้ค่ะ เปลี่ยนจากเคมีมาเป็นอินทรีย์นี่ ร่างกายก็แข็งแรง ใจก็สบายบ่ได้รีบร้อนบ่ได้หาเงินใช้หนี้ ก็มีความสุขดีอยู่ค่ะ
แล้วอุปสรรคพวกแมลงพวก บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเฮ็ดให้
แม่เฮ็ดผสมผสานเนาะ
โอ้ค่ะ
มันนั่นนี่ มันมีอุปสรรค
มันก็มีคือกันค่ะมีค่ะ
จั่งใดแก้จั่งใด
สมมุติว่าบ้งนี่ถ้าบ้งนี่บ้งลงนี่เป็นไม้ยืนต้นนี่มันจะบ่เสียหายดอกมันกินแต่ใบ เราก็จะไปเก็บใส่ถุงแล้วไปปล่อยทางใหม่เพราะว่าแม่บ่ฆ่า แม่ก็รักษาศีลห้า
เก็บไหวบ่ครับ
ก็เอาแต่ตามที่แรงพอได้ค่ะเพราะว่าแม่ปลูก มันรวมกันอยู่มันก็บ่หลายไง มันก็
กล้วยนี่ปลูกจักไร่
14 ไร่อยู่กล้วยบ่มีโรคดอกค่ะมีก็ตัดถิ้ม ค่ะ กล้วยนี่บ่ทันมีปัญหาเพราะว่ามันเพิ่งปลูก แต่ไม้ยืนต้นนี่มีก็พอแก้ได้อยู่ค่ะ มันจะเป็นบ้งเราก็เก็บออก ตอนที่มัน มันส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่ปัญหาคือเรื่องขาดน้ำนะค่ะน้ำบ่พอ ไม้ยืนต้นมานี่ บักพริกบักเขือที่ปลูกไว้นี่ บักถั่วจั่งซี้คือหน้า เราก็เลือกฤดูกาลปลูกถ้า ยามแมงกะเบื้อมันไข่จั่งซี้นะเราก็บ่ทันปลูกจั่งซี้นะคือสมมุติว่า ปลูกถูกช่วงแมงกะเบื้อไข่ มันลงหลายก็ไปหลกถิ้มแล้วค่ะ หลกถิ้มให้มันเบิดหน้าฤดูมันเราก็จั่งปลูกใหม่ วิธีการแก้ไขมีได้แค่นี้ล่ะค่ะ
อิงธรรมชาติ
ค่ะ คือบ่ต้อง ถ้าเอา สารที่เราหมักไว้นี่ ไปไล่ก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่ แม่จะหมัก หนอนตายยากไว้นะ แล้วใส่กับ บอระเพ็ด ใส่ห้าอย่างจะมีห้าอย่างมีข่ามีตะไคร้หอมบอระเพ็ดหนอนตายยากแล้วก็ พอดอเจ็ดค่ะ บวกกัน หมักใส่พอดอเจ็ดแล้วก็กรองออกบัดนี้ พอได้ประมาณ45วันนะได้ผลบัดนี้เราก็กรองออกเอามา ผสมน้ำฉีด ก็พอได้กินอยู่ค่ะรายได้
กล้วยที่ใส่ปุ๋ยเคมีกับบ่ใส่นี่ต่างกันจั่งใด
ต่างที่รสชาติค่ะแล้วก็ที่เขาก็จะหน่วยสวยกว่าค่ะ แต่ตอนกินนี่ มันหวานบ่นุ่มค่ะ หวานก็บ่หวานแรงเวลาเอามาตากมันจะแข็งเลยค่ะ แม่เคยไปเอากล้วย อยู่เจริญศรีมาตาก มันแข็ง มันบ่นุ่มคือกล้วยแม่ เพราะว่าเขากินปุ๋ย ของแม่มันบ่ได้กินปุ๋ยบัดนี้เราก็รู้ว่ามันแก่ส่ำใดเราเอา มาตัดลงเนาะ ของตลาดเขาก็ตัดลงก่อนเขาบ่ให้มันแก่แรง มันก็เลยบ่หวานนะ
ใส่ฝุ่นอิหยังแหน่ครับ
ใส่ขี้งัวค่ะ ขี้งัวขี้ไก่ที่หมักแล้ว ถ้าเอาในกระสอบไปใส่นี่ เขาจะเป็นโรคเลยค่ะ มันต้องหมักก่อน หมักบ่ให้มีกลิ่นเหม็นแล้วก็บ่ให้ร้อน ให้มันเย็นก่อนจั่งเอาไปใส่หั้นนะ มันจั่งสิเป็นปุ๋ย ค่ะ
มีคำถามไหม
ขายตลาดเขียวเป็นจั่งใดแม่ มีตลาดในท้องถิ่นจั่งซั้น
ก็ได้ขายก็พอได้ขายอยู่ค่ะ
เริ่มต้น ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็อยากกินของปลอดภัยล่ะค่ะ ของที่บ่มีเคมีเนาะ พวกคุณหมอก็ ใช้บริการดีอยู่มาใช้มาซื้อดี ก็พอได้ขาย
อยากจะบอกอิหยังกับผู้บริโภคแหน่ครับ
โอ้ <laughs> ผู้บริโภคนั่นบางคนเพิ่นสิบ่เข้าใจว่า เป็นหยังต้องมาเฮ็ด อินทรีย์ เพราะว่าเพิ่นบ่รู้โทษภัยของเคมี เคมีมันมีโทษต่อร่างกายคนเดะ จั่งว่าพุทธทำนายเพิ่นเว้าไว้ว่าคนสิอายุสั้นลง คนอายุบ่สั้นลงจั่งใดใส่ฟอร์มาลีนใส่สารกันบูดแม่นบ่ ทุกอย่างที่ของที่แปรรูปขึ้นมาอยู่ในตลาด มีแต่ใส่สารกันบูดทั้งนั้นเลย มันก็เป็นอันตรายต่อคนเดี๋ยวเกิดมะเร็งนี่คนตำบลบุเปื่อยนี่แฮ่งเป็นเบาหวานหนึ่ง นับได้เลยครอบครัวละหนึ่งคน ที่ปอดก็ส่วนน้อยนะร้อยละ80ซะไป ที่เกิดเป็นโรค ก็คือ แพ้สารเคมีนี่ล่ะค่ะ เขาเจ้าบ่ทันรู้ รู้แต่ว่าอยากคือกู้ธ.ก.ส.มาแล้วอยากใช้หนี้ให้มันแล้วจั่งซี้นะ มองบ่เห็นเลยว่า สารเคมีนี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเจ้าของ ไปเว้าเขาก็บ่ฟังดอก <laughs> เพราะว่าเขาก็ มีพันธสัญญากับธ.ก.ส. <laughs> แต่ว่าแม่บ่ได้มีพันธสัญญากับธ.ก.ส.แม่ก็อยู่ได้ ค่ะขอแต่ให้สุขภาพดีค่ะ
ลูกค้าที่เพิ่นซื้อกล้วยตากเรากินนี่ เราโฆษณาจั่งใดนั่นนะค่ะ
อ๋อ แบบปากต่อปากค่ะ
ค่ะ
ผู้เอาไปให้หมู่ชิม
เราบอกสรรพคุณอิหยังเพิ่นว่าจั่งใดนะค่ะ
โอ้บอกแต่ว่านี่คือกล้วยอินทรีย์แค่นั้นล่ะค่ะบ่ได้ใส่สารเคมีหยัง
คัน ในตลาดนี่วางไว้ของแม่กับของทั่วไปที่เขาเฮ็ดกล้วยตากคือกัน เป็นหยังจั่งต้องซื้อของแม่
แม่บ่ได้ใส่เคมีค่ะ เขาก็ว่ามันหวานค่ะหวานธรรมชาติ เพราะว่าแม่บ่ได้ใส่บ่ได้เอาอิหยังมาผสมเลยนะ ตากธรรมชาติเลย ลูกค้าก็สนับสนุนดีอยู่ค่ะพอได้ขาย
คิดว่าแม่เฮ็ดจั่งซี้เป็นการเฮ็ดบุญนำบ่ครับ เป็นการเฮ็ดบุญกับสิ่งแวดล้อมอิหยัง
ค่ะ แม่นค่ะเฮ็ดบุญกับสิ่งแวดล้อมที่เราบ่ได้ เอาสารเคมีมาฆ่าเพิ่น เพราะว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ในดินนั่นมันเป็นพันๆร้อยชีวิตพู้นร้อยชีวิตพันชีวิตพู้น เราเอาสารเคมีฉีดลงไปเพิ่นก็ตาย พอดินตายบัดนี้พืชเราก็ป่วยเดะบัดนี้ เพราะว่าดินขาดความสมดุล เราก็ต้อง ช่วยให้ดินสมบูรณ์ สารเคมีนี่ล่ะตัวดีเฮ็ดให้ดินป่วย จั่งว่า พวกปลูก พืชเชิงเดียวนั่นมันเกิดโรคพากันจ่มนั่น สาเหตุก็คือดินมันป่วย บัดนี้พืชก็ป่วยนำนะ จั่งว่ามันมีโรคมีภัยมาฮอดคนพู้นล่ะ
เว้าเรื่องการรับรองมาตรฐานแหน่แม่
<laughs>
เรามีใบเซอร์เดะ เรามีใบรับรองเกษตรอินทรีย์
มีค่ะ เกษตรอินทรีย์ก็แม่ได้จากสสส.นี่ใบหนึ่ง แล้วก็ได้จาก หน่วยงานรัฐอีกของ กรม กรมอิหยัง กรมพืช
กระทรวงเกษตร
กระทรวงเกษตรก็ได้ กรมพืช
กรมวิชาการเกษตร
แม่นๆก็ได้อีกใบหนึ่งค่ะ
มันช่วยให้ผู้บริโภคเชื่อได้บ่ว่าเราเป็นอินทรีย์
ค่ะพอเอาใบไปตั้งเขาก็เบิ่งเลยค่ะ คันไปขายนี่เราก็ต้องเอาใบไปวางนำ เขาก็ต้องเบิ่งว่าเราแม่นอินทรีย์อีหลีบ่จั่งซี้นะ ก็มีผ้าเอกลักษณ์คือสสส.ค่ะไปปู เราก็จะรู้ว่าเป็นอินทรีย์
คนทั่วไปเพิ่นสิว่า เฮ็ดอินทรีย์นี่รายได้สิลดลง แม่นบ่
คันรายได้เว้าถึงรายได้นี่ ลดแต่ว่าเราบ่มีรายจ่ายไง รายจ่ายบ่มีคือ ถ้าปลูกผักจั่งซี้ก็บ่ได้ต้องไปซื้อผักตลาดแม่นบ่ ก็บ่ต้องมีรายจ่าย ถึงรายได้จะน้อยมันก็เหลือเดะค่ะเหลือเบิดคุบาท ที่ปัจจัยในครัวเรือนนี่คือแม่จะได้จ่ายแค่น้ำมันรถค่ะเพราะว่าปุ๋ยแม่ก็บ่ได้ซื้อ ข้าวก็บ่ได้ซื้อเราก็เฮ็ดเอง คันซื้อก็คือซื้อขี้งัวนะค่ะ มันก็บ่ได้ซื้อแพงคือปุ๋ยแม่นบ่ ปุ๋ยกระสอบหนึ่ง ประมาณ800 900หรือพันจั่งซี้ เราซื้อขี้งัวมันกระสอบละ35 บาทเราก็มาผสมหมัก มันก็บ่ได้ใช้ต้นทุนหลาย ค่ะ ได้น้อยก็เหลืออยู่ค่ะ เพราะว่าเรา บ่ได้ ไปลงทุนสูงคือหมู่ หมู่เพิ่นนั่นเพิ่น ต้นทุนเพิ่นหลาย เพราะว่าเพิ่นบ่ เฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายคือแม่ ถ้าผู้ใดมาเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายนี่จะรู้เลยว่า เงินไหลไปไส แล้วก็สมควรสิเฮ็ดบ่ แม่ลองเฮ็ดอยู่ปีหนึ่ง บัดนี้สิ้นปีมาแม่ก็มา แม่คิดเบิดคุอย่างค่าใช้จ่ายค่ากับข้าวซื้อกับข้าว แต่ละมื้อค่าตัดผมค่าอิหยังแม่ลงไว้เบิด มาหักออกแล้วค่าครองชีพนี่ก็ พอไหวอยู่ มันไปอยู่นำค่าปุ๋ย ค่าคนงาน ค่าที่เราเอามาลงทุนต้นทุนเราสูง มันก็เลยเป็นอันว่า เป็นภาพลวงตานะ เราบ่ได้เราจับมันซื่อๆได้เงิน แต่เราก็เอาไปให้ผู้อื่น แม่ก็เลย
ผู้เพิ่นเคยได้เงินนำหั้นเพิ่นบ่ว่าให้บ่
<laughs> เขาก็หงอยไปแล้วลูก พวกที่ลูกจ้างที่เคยมาเฮ็ดงานนำ
ร้านขายปุ๋ยร้านหยังหมู่
ค่ะถามแล้ว ยายนี่เป็นหยังเซาเฮ็ดไร่บ่คือบ่มาซื้อปุ๋ยเขาก็ถามเพราะว่าปกติแม่จะซื้อเทื่อละ30,000 50,000คือกู้เงินจากธ.ก.ส.มานี่ได้มาก็คือเข้าไปร้านปุ๋ยเก็บซื้อมาตุนไว้แม่น เวลาเราจะใช้เราก็เอาออกไปใช้เลยจั่งซี้นะเอาเข้าโกดังไว้เลย
หมู่ที่บ่ได้เฮ็ดอินทรีย์เบิ่งแม่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดนี่เพราะว่าเพราะอิหยังเพราะเขาบ่ได้เฮ็ดบัญชีครัวเรือนบ่หรือจั่งใด
เขาคือ ก็เขาสิบ่มาเฮ็ดคือแม่นี่เพราะว่า เขายังเป็นหนี้ ธ.ก.ส.เขาบ่มีปัญญาสิ ใช้หนี้ได้ดอกคันบ่ใช้หนี้บ่ได้มาเฮ็ดแบบแม่นี่ถ้ามีหนี้เขาก็ลำบากเดะเพราะว่า มันต้องเคลียร์หนี้ออกซะก่อนนะ คนส่วนใหญ่เป็นหนี้ค่ะตำบลบุเปื่อยนี่ งบประมาณ ค่าประเมินที่ ไร่นี่สูง เอาไปกู้ได้หลาย ธ.ก.ส.ก็สนับสนุนให้กู้ติดหนี้ผู้ละ400,000 500,000มันบ่มีหนี้แต่แม่เท่านั้นได้แม่เฮ็ดอินทรีย์ เพราะว่าแม่บ่กู้ ธ.ก.ส.สมัยก่อนแม่นี่ละ <laughs> ที่หนึ่งหมู่ละกู้
ที่หนึ่ง
แต่เดี๋ยวนี้คือเลิกได้มา10 ปีแล้วล่ะค่ะ
เอามาเฮ็ด
เลิกก่อนเลิกเป็นหนี้ตั้งแต่บ่ทันได้มาเฮ็ดอินทรีย์นี่ล่ะแต่ว่าบัดนี้พอรู้แล้วก็คือเลิกเลยนะคะ
นั่นแหล้วตัวอย่างแม่นี่มาเฮ็ดนี่ก็บ่เป็นหนี้แล้วเขาคือบ่เฮ็ดตามล่ะครับ บ่เฮ็ดนำล่ะครับ
บาง กับผู้เขาเฮ็ดก็มีอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ สมาชิกก็เริ่มไหลมาแล้วล่ะ
เริ่มหันแล้วเนาะ
สำหรับค่ะ
สิ่งที่เขาเริ่มหันมาจากหยังแม่เกิดจากหยังสิ่งที่เขาเริ่มหันกัน
สำหรับผู้รักสุขภาพ
เห็นตัวอย่างแม่บ่หรือจั่งใด
เขาก็เห็นแม่เฮ็ดบางคนเขาก็ว่าเอ้านี่ข้อยก็บ่มีข้อยคือบ่เฮ็ดแบบเจ้าเขาก็ว่าจั่งซี้ เพราะว่าเพื่อสุขภาพเรา เพราะว่าสารเคมีมันเป็นอันตรายต่อ สุขภาพนะ จั่งว่าคนรุ่นใหม่นี่ เป็นภูมิแพ้หลายอากาศบ่ดี ที่ไร่ซุมที่แม่ปลูก มันนั่นแม่ปลูกไม้ป่าใส่ ประมาณ25 ไร่ เพราะว่าให้มันดูดคาร์บอนเนาะ เราก็บ่หวังอิหยังนั่นนะปลูกให้เพิ่น ให้โลกร่มเย็นว่าซั้นซะเพื่อให้ลูกให้หลานไป เพราะว่าเอามาปลูกมันนี่เฮ็ดให้ดินป่วยซื่อๆเราก็บ่ได้หยังเฮ็ดไปพอได้เฒ่า บ่เหลือนะค่ะ
เว้าเชิญชวนแหน่ครับให้คนมาซื้อกล้วยตากแม่ประจวบแห
กล้วยกล้วยตาก
โอ้
น่มียี่ห้อบ่มียี่ห้อไหม
ให้คน ห่วย
กล้วยตากแม่ประจวบบ่
กล้วยตาก ธรรมชาติค่ะ
กล้วยตากธรรมชาติ
ค่ะ
กล้วยตากธรรมชาติแม่ประจวบ
ค่ะ
เติมซื้อลงไปนำแล้วเนาะเออ
ครับเชิญชวนแหน่ครับเชิญชวนแหน่
บ่คัน แม่ยังแม่บ่ทันได้เฮ็ดสลาก สลากนี่เก่านี่มันบ่ทันเบิดนะคันมันเบิดแล้วแม่จะเฮ็ดแบรนด์ชื่อเป็นแม่หวีนะ
เออ
ค่ะเพราะว่าไร่นี่ชื่อไร่แสนหวีน่ะค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นใส่ชื่อแม่
อืมโอ้ไร่แสนหวีกล้วยตากธรรมชาติไร่แสนหวี
ของแม่ แม่
ค่ะ
ของแม่บ่ครับ
ค่ะ
ชื่อชวีบ่
แม่นี่ล่ะชื่อ
อ๋อแม่เอาแล้วประจวบ
เล่น ประจวบนี่ชื่อ
ประจวบชื่อจริง
ค่ะ
ชวีนี่ชื่อเล่น
แสนหวีค่ะแสนหวีค่ะ
แสนหวี
อันเหตุที่ได้เป็นแสนหวีนั่นคือ แม่ไปแล่นขายผลไม้อยู่เจริญศรีนะ ก็ใส่ชื่อรถ เพราะว่าให้มันเป็นเอกลักษณ์เราที่ลูกค้าจะท่ารถคันนั้นคันนี้ คือบ่ทันมาจั่งซี้นะ
แสนหวี
ค่ะ
หวีหอวออีหวีนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อแล้วก็จะเป็นต่อไปสิเป็นแม่หวีเนาะ
ค่ะ ค่ะ จะเป็นแม่หวีจ้ะ
จะได้รู้
อ้าวเชิญชวนค่ะ
ตอนนี้เราจะไม่ใช่แม่ประจวบแล้วเราจะเอาเป็นแม่หวีเพื่อจะได้โปรโมทก่อนเนาะอ้าวเส้นส่วนนะครับสมมุติว่า
ค่ะ เป็นแม่หวีค่ะ
ผมสิมาสื่อเส้นส่วนแน่
โอ้ค่ะ กล้วยแม่นี่ เฮ็ดจากอินทรีย์ค่ะ เฮ็ดธรรมชาติเลยค่ะ หวังที่เฮ็ดเพื่อสุขภาพค่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดเพื่อรวยค่ะ เฮ็ดพอได้ให้มีอาชีพสำหรับผู้สูงอายุคือแม่นี่นะ กับที่เอื้อประโยชน์ให้ครอบครัวพอได้ใช้ได้หยังตุนไปจั่งซี้นะ แล้วก็ให้ผู้บริโภคนั่นได้กินของปลอดภัยนะค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
เราบ่มีหยังบ่มีน้ำตาลบ่มีน้ำผึ้ง
แม่นบ่มีน้ำตาลบ่มีน้ำผึ้งคือธรรมชาติเลยค่ะ แม้แต่ตั้งแต่มื้อปลูกกล้วยลงที่สิบ่เอาปุ๋ยเคมีใส่เลยนะค่ะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นขอแต่ให้ปลอดภัยจากเคมีนะค่ะ เพราะว่าแม่บ่มักแรงเคมี เพราะว่า ผู้มีพระคุณของแม่นี่เสียชีวิตญ้อนสารเคมีนี่นะค่ะ จั่งว่าแม่ต่อต้านแรง ค่ะ
แม่ครับเคยคำว่า อย่าลืมอุดหนุนกล้วยตาก แม่สวีกล้วยตากธรรมชาติ
กล้วยตากธรรมชาติแม่หวี
แม่หวี
ค่ะ กล้วยตากธรรมชาติแม่หวีนี่ล่ะค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุน
ค่ะ
1 2 3
อย่าลืมมาอุดหนุนกล้วยตากธรรมชาติของแม่หวีเด้อค่ะ มัน เฮ็ดจากธรรมชาติอีหลีค่ะ จากใจค่ะ
พูดดีมากเลย
เออ <laughs>